วาราวัชรจิตหนึ่งรู้ อกุศลเจสิกสิบสี่อัปปมัญญาสองสุขุมรูปสิบหกนิพพานก็ได้สองคะแนน อ่าถ้าอ่าถ้าคุณยายบอกว่า อกุศลเจสิกสิบสองอัปปมัญญา คือจากวิสัชนาว่าไง เอาไหมวิสัชนา ปุจฉา ปุจฉา สินทริยังคติหิขันเทหิคติหายตเนหิคติหิธาโตหิสัมปยุตตังปุริสินสีนี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร วิสัชนานัตถิไม่มีปุจฉา ปุจฉา ปุจฉา ปุริสินทริยังกติหิขันเทหิ คติหิธาโตหิวิปยุตตังปุริสินสีนี้ไม่ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไรวิสัชนาปุริสินทริยัง เอเกนายตเนนะสัตตาหิธาโต วิปยุตตังเอเกนายตเนนะ ธาตุยาเกหิจีวิปยุตตังปุริสินสีนี้ไม่ประกอบกับมขันธ์สี่มนายตนะหนึ่งวิญญาณธาตุเจ็ดและไม่ประกอบกับธรรมายตนะ บางส่วนคือเจตสิกห้าสิบสองปุจฉา กติหิขันเทหิ มนินทรีย์นี้ประกอบกับขันธ์ยตนะธาตุ วิสัชนามนินทริยังตีหิขันเทหิสัมปยุตตังเอเกนายตเนนะเอกายะธาตุยาเกหิจิสัมปยุตตังมนินทรีย์นี้ประกอบกับขันธ์สามคือ
เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์
และประกอบกับธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วน เจตสิกห้าสิบสองปุจฉา มนินทริยังกติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุวิปยุตตังมนินทรีย์นี้ไม่ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไรวิสัชนามนินทริยัง
เอเกนะขันเทนะ ทัสสะหายตเนนะ
ทัสสาหิธาตุวิปยุตตังเอเกนายตเนนะ
เอกายะธาตุยาเกหิจิวิปยุตตัง
มานินทรีย์นี้ไม่ประกอบกับรูปขันธ์หนึ่งโอลาลิกายตนะสิบโอลาลิกธาตุสิบ
ไม่ประกอบกับอายตนะ
สุขุมรูปสิบหกนิพพานปุจฉาทุกขินทริยังกติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาโตหิสัมปยุตตังทุกขินทรีย์นี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไรวิสัชนาทุกขินทริยัง
ตีหิขันเทหิ เอเกนายตเนนะเอกายะธาตุยาสัมปยุตตัง เอเกนายตเนนะเอกายะธาตุยาเกหิจิสัมปยุตตัง
ทุกขินทรีย์นี้ประกอบกับขันธ์สามคือสัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่งกายวิญญาณธาตุหนึ่งและประกอบกับธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือสัพพะหกเว้นเวทนาปุจฉาทุกขินทริยังกติหิขันเทหิ
กติหายตเนหิกติหิธาตุหิวิปยุตตัง
ทุกขินทรีย์นี้
ไม่ประกอบกับขันธ์ห้า
วิสัชนาทุกขินทริยัง ทัสหายตเนหิโสรสาหิธาโตหิวิปยุตตังเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิวิปยุตตังทุกขินเสนิ โอราลิกายตนะสิบธาตุสิบหกคือโอลาลิกธาตุสิบวิญญาณธาตุหกเว้น และไม่ประกอบกับธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือเจตสิกสี่สิบห้าสุขุมโลกนิพพานปุจฉา คติหิ เนี่ยเหรอ เอ้า ตี สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่งมโนวิญญาณธาตุ และประกอบกับ ธรรมธาตุบางส่วนคือเจตสิกสี่สิบหกเว้นเวทนาปุจฉาโสมนัสสินทริยังกติหิขันเทหิ คติหิธาโตหิวิปยุตตังโสมนัสสินสีนี้ไม่ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไรวิสัชนา ทัสสหายตเน โสรสาหิธาโต เอกายธาตุยาเกหิจิวิปยุตตังโสมนัสสินสีนี้ไม่ประกอบกับ โอลาลิกายตนะสิบธาตุสิบหกคือโอลาลิกธาตุสิบวิญญาณธาตุหกเว้น และไม่ประกอบกับธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือ
เจตสิกห้า
อ่าเจตสิกห้านี่ถ้าอยากรู้คืออะไร สิบเอ็ด โทมนัสสิน อะไรสิบสอง อ้าวก็นี่สิบไง อ้าวสิบสองครั้งโอ้โห สิบสองโสมนัสสินทะลิยัง องค์ธรรมคือ องค์ธรรมคืออะไรคะ อะมูล จิตสองเจตสิก ยี่สิบเอ็ดเว้น เวทนาหาเองได้หรือยังคะเนี่ย <coughs> หามาให้โอสะมูลจิตสอง วิญญาณหนึ่งมนาหนึ่ง มโนวินหนึ่ง อ้าวขันได้กี่ขัน สามขันมีอะไรบ้าง อายตนะ <coughs> มนาหนึ่งธาตุ มโนวินหนึ่งขันบางส่วน ขันบางส่วนมีหรือไม่มี ไม่มีเพราะนิเทศเป็น เป็นเวทนาขันไม่มีมีแต่ธรรมายตนะธรรมธาตุคือ เจยี่สิบเอ็ดเว้น เว้นเวทนา <coughs> หาไงก็หาวิป <coughs> สัมสัมได้กี่ขันละสัม สัมปยุต เอามารวมได้เท่ากับ สามหนึ่งหนึ่งรวมไปได้เท่ากับสี่สองสองเหลือ <coughs> หนึ่งสิบสิบหก ยกมาใส่ได้เลยวิปยุต อ่ะเกหิจิทำยังไงคะเกหิจิอะไรตั้งเอาอะไรลบ ห้าสิบสองตั้งลบด้วย ยี่สิบสองเหลือ สามสิบสุขุมมาลูกนิพพาน ง่ายหรือยังเนี่ยง่ายหรือยัง โยมวันนาโยมวันนา องค์ธรรมคืออุเบกขาเว ตัวประกอบคืออะไร อุเบกขาจิต ห้าสิบห้าเจสิก สี่สิบหกเว้น เว้นเวอ่ะหาสัมปยุต ข้างนอกเขาขายอะไรกันนะ มนาหนึ่ง วินหก ขันธ์บางส่วน ธรรมายตนะธรรมธาตุ เท่าไหร่ล่ะ ธรรมายตนะธรรมธาตุคือ สี่สิบหก เจ สี่สิบหกเว้นเว อ่าโยมจิรายุหาวิป สี่สองเจ็ดเหลือ หนึ่งสิบสิบเอ็ด เกหิจิ อ้าวอะไรตั้ง เอาอะไรตั้งคะห้าสิบสองตั้งลบด้วย สี่สิบเจ็ด เหลือ ห้า อืมห้าคืออะไรคะอยากรู้ โทสี ฮะ กับ มีวิจิกิจฉาอยู่นี่ นี่วิจิกิจฉาอยู่นี่ละ ปีติ นี่เห็นไหมไม่แน่ใจเลยเห็นไหมจะแยกหรือไม่แยก ไม่แยก จะให้ไปทำเป็นการบ้าน แล้วพรุ่งนี้เอามาส่งบนโต๊ะ องค์ธรรมคือ ดูให้ดีนะอ่าดูให้ดีตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าทำไม่เป็น ศรัทธาเจ องค์ธรรมตัวประกอบคือ ตัวประกอบคือ สัทธินทรีย์องค์ธรรมได้แก่ศรัทธาเจตสิกที่ใน ที่ในไหนคะ โสภณจิต ห้าสิบเก้าเวลาไปหาตัวประกอบหาไม่เจอ ให้เปิดองค์ธรรมดู ใช่ไหมคะสัทธินทรีย์องค์ธรรมศรัทธาเจตสิกที่ในที่ใน ที่ในเป็นอะไรคะเป็นตัวประกอบ เจตสิกประกอบเท่าไหร่ สามสิบเจ็ดเว้นศรัทธา อ้าวหาสัมปยุต เกอืมเวทนา สัญญาสังขารเท่าไหร่คะ
สังขารเดี๋ยวค่ะ
อ่ะ
เวทนาหนึ่ง
เวทนาหนึ่งสัญญาหนึ่งอ้าว
ก็เหลือสามสิบห้า
สามสิบห้าอายตนะล่ะ ทำทำอ่ะโสภณจิตห้าสิบเก้า
เอาวินวินหนึ่ง
อ่ะวินหนึ่งอ่ะ
วินหนึ่งมนาหนึ่ง
มานานหนึ่ง
ห้าอ่ามโนวิน
อ่ามโนวินหนึ่งอ่ะบอกว่าไม่ได้เห็นป่ะเขียนยังไม่ทันเลยเนี่ย ศรัทธาเจเป็นอะไรขัน
ชาเจตสิก
เออ ถ้าเขาบอกว่าโสมเวเป็นเวทนาขันใช่ไหมถ้าเขาบอกว่าศรัทธาเจเป็นอะไร สังขารละขัน สังขารละขันหนึ่ง
ธรรมายตนะหนึ่งธรรมธาตุ
อืมธรรมายตนะหนึ่งธรรมธาตุหนึ่งอ้าวสามประยุทธ์ <coughs> ถามว่าสัตทินรีประกอบกับขันในตนธาตุเท่าไหร่หาเรียบร้อยแล้วได้ขันเท่าไหร่ล่ะ <coughs>
สี่ขันธ์สี่ขันธ์ไม่เอาสี่ขันธ์ค่ะ
เออดูให้ดีดูให้ดี
ใช่อันนั้นไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อะไรไม่เอา
มันมันตรงกัน
อะไรมันตรงกันไม่เอา
สังขารน่ะ
นี่สังขารอันนี้ก็สังขารไม่เอาอ่ะเหลือกี่ขันธ์คะ
ก็เหลือสี่ขันธ์
ยังสี่อยู่เดิมเลยนั่นแหละ คุณยายนับให้ดีที่ขันสี่ตรงไหน
เออใช่เดี๋ยว เวทนาสัญญาและวิญญาณ
หนึ่ง สอง สาม แล้วจะเอาสี่ที่ไหน <coughs> สามอ้าว อายตนะล่ะ
อายตนะอายตนะก็มนายตนะหนึ่งมโนหนึ่ง
มโนวิญญาณธาตุหนึ่ง อ่ะ
แล้วก็ทำทำอ่ามาทำอายตนะยกมาที่เก
อ่าเท่าไหร่ล่ะ อ่าเท่าไหร่คะ
เจตสิกสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดเว้น อ่ะ หมดหรือยังคะ
ก็ไปหา
เออยังไม่หมดเลยเนี่ยยัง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 ฝากไว้ตรงนี้อยู่เลยเนี่ย เออสามห้านี่จะไปไว้ไหนเนี่ย
ก็หนึ่งก็ เศษหนึ่งส่วนสามห้า
เศษหนึ่งส่วนสามสิบห้าอ่าแล้วก็บอกว่าไม่ได้ เขียนยังเขียนไม่ทันเลยเนี่ยบนกระดาน <coughs> อ่า แม่ชีจดหาวิบ
เอาเอาตัวประกอบของสัมปยุตไปบวกกัน
อ่ารวมเท่าไหร่ละอ่ะ เอาอะไรยกอะไรมาอ่ะยกสามมาอ่ะเท่าไหร่ล่ะ
วิญญาณ
ยกอะไรมาคะคุณยายช่วยช่วยแม่ชีจดหน่อย <coughs> คุณยายคุณยาย คุณยายฟังคุณยายคุณยาย เออ
เป็นสี่
เท่าไหร่คะ สี่สองสองอ้าว
ก็เหลือหนึ่งสิบ
เอาห้าเอาสิบสองสิบแปดมาลบ
อ้าวบอกคุณยายบอกเอาห้าสิบสองสิบแปดมาลบอ้าว เหลือเท่าไหร่คะ
เหลือหนึ่งเหลือสี่
อ่ะวิบได้ยังทีนี้ วิบได้ยัง วิบได้แล้วอ่าหนึ่งสิบสิบหกอ่าทีนี้หาอะไรคะ <coughs> เกหิจิอ่าเอาอะไรตั้ง ฮะ ห้าสิบสองตั้งลบด้วย เอาอะไรไปลบล่ะอ่ะ สามเจ็ดบวก อ่าคุณยายบอกว่ายกสามสิบเจ็ดมาบวกกับศรัทธาหนึ่งเป็น สามสิบแปด อ่าเหลือ แปดลบสิบสองเหลือ สี่ ห้าถูกยืมไปหนึ่งแล้วเหลือสี่ตรงนี้สามลบ แล้วหนึ่ง สุขุมมาลูก สิบหกนิพพาน เห็นไหมบอกเวลาบอกไม่ได้ไม่ได้หาไม่ได้เห็นไหมบอกมือยังเขียนไม่ทันเลยเนี่ย ต่อไปเป็นอะไรคะสมาธินทรีย์วิริยินทรีย์ สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์แล้วก็อนัญญาอัญญินอัญญาตาวินทรีย์ ทำใส่สมุดอย่างนี้แหละ คิดเองตัวอย่างอยู่นี่ตัวอย่างอยู่ที่สัตทินทรีย์ คิดใส่สมุดการบ้านไม่ใช่คิดใส่สมุดจด แล้วมาวางไว้บนโต๊ะพรุ่งนี้ ตัวประกอบคือ ตัวประกอบคืออะไรคะ อาโกสิบสองเจตสิก ยี่สิบหกเว้น โมหะ ยี่สิบหกเว้นโมหะเจตสิกยี่สิบหกมีขันธ์อะไรบ้าง เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารละขันธ์เท่าไหร่คะ ยี่สิบสี่ แล้วก็เป็นธรรมายตนะธรรมธาตุ ลุงสมชายหายหมดเลยสังขาร หายเกลี้ยงเลย นะคะต้องมีสังขารด้วยนะ อ้าวอกุศลสิบสองมี ขันธ์อะไรบ้าง วิน มนา มโนวิน อ้าวขันธ์เท่าไหร่นิเทศเป็นอะไรขันธ์อยู่นิเทศ นิเทศเป็นสังขาร ธรรมายตนะธรรมธาตุอยู่อ่าขันธ์เท่าไหร่คะ ขันธ์สามคือ อายตนะ ธาตุ ส่วนสังขารยี่สิบสี่นี้ยกมาเป็น ธรรมายตนะธรรมธาตุ เท่ากับ เว้นโมหะ หาขันธ์ในตนะธาตุที่องค์ธรรมก่อน สามหนึ่งหนึ่งมาบวกได้เท่ากับ เหลือเท่าไหร่คะ หนึ่งสิบสิบหก เกหิจิ ห้าสิบสองตั้งลบด้วย ห้าสิบสองตั้งลบด้วย ยี่สิบเจ็ดนี้มาได้ยังไงคะ ยี่สิบหกบวกอะไรอีกหนึ่ง โมหะหนึ่ง เหลือเท่าไหร่คะ ยี่สิบห้า มาลูก นิพพาน หายสงสัยหรือยังทีนี้ สารขันธ์ ตัว อกุสิบสอง โลกิยะกุสิบเจ็ด เว้น เว้นเจตนา อ่ะทีนี้หาเองละ หาตัวอย่างให้สังขารหนึ่งละทีนี้หาเอง หาสัมปยุตเท่าไหร่ ขันธ์สามมีอะไรบ้าง อายตนะธาตุต้องยกไปเป็นอะไร เปเกจิ อายตนะธาตุตรงสัมปยุตมีไหม มีไหมเนี่ยไม่มี ส่วน ไม่มีมีแต่ธรรมายตนะธรรมธาตุคือ เจ ห้าสิบสอง แล้วตรงไหนที่ทำไม่ได้อะ เนี่ย สิบสิบยกไปไหนเลย อ่ะเคหิจิ เหลือเท่าไหร่ ห้าสิบสองครบไปยัง เหลืออะไรคะ สุขุมรูปกับ นิพพาน เพราะห้าสิบสองอยู่นี่แล้ว ไม่ต้องแยกจะแยกก็ต่อเมื่อ เป็น สังขารเท่านั้น มีใครไม่เข้าใจตรงไหนอีก เจสิกไม่เหลือเหลือแต่ สุขุมรูปกับนิพพาน หืม สองมาจากสี่สิบเก้าไม่ได้ต้องตั้งอะไรสี่สิบเก้านี้เป็นสังขารขันธ์ เอามาคิดไม่ได้ต้องคิดที่ธรรมายตนะธรรมธาตุ ต้องคิดที่ธรรมายตนะธรรมธาตุนะไปคิดที่สี่สิบเก้าไม่ได้นะ คะ คะ หนึ่งสิบสิบ หาขันธ์ในตนะธาตุที่องค์ธรรมก่อนใช่ไหมคะเป็นสังขารขันธ์ธรรมายตนะธรรมธาตุ สามหนึ่งเจ็ดนี่ยกมาจากสัมปยุต สามหนึ่งเจ็ดนะนะนี่มาจากสัมปยุตนะ ขันธ์สามก็คือเวทนาสัญญาวิญญาณมนาหนึ่งวิญญาณ